ในมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่งมีตำนานเรื่องผีที่ทำให้นักศึกษาหวาดกลัวมานานนับปีเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อนมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งถูกพบเป็นศพในห้องน้ำหญิงบนตึกเก่าหลังมหาวิทยาลัยไม่มีใครรู้ว่า เธอตายเพราะเหตุใด แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นผู้คนเล่าลือกันว่าได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นมาจากห้องน้ำดังกล่าวในเวลากลางคืน มีบางคนเล่าว่าเมื่อเดินเข้าไปในห้องน้ำตอนดึกๆ จะพบเงาของหญิงสาวที่ยืนหน้ากระจกมีน้ำหยดจากร่างของเธอ แต่เมื่อมองใกล้ๆน้ำหยดนั้นกลับกลายเป็นเลือด พอคนที่เห็นพยายามจะวิ่งหนีประตูห้องน้ำก็ปิดล็อกอัตโนมัติเสียงกรีดร้องแว่วดังอยู่ในห้องนั้นก่อนที่ประตู จะเปิดออกเองพร้อมกับความหนาวเย็นที่สัมผัสได้ผู้ที่เคยเจอเหตุการณ์นี้ต่างสาบานว่า จะไม่กลับไปที่ตึกนั้นในเวลากลางคืนอีกเลยเรื่องเล่านี้ยังคงเป็นที่เล่าขานจนถึงวันนี้ทำให้ตึกเก่าหลังนั้นกลายเป็นสถานที่ที่นักศึกษาหลายคนไม่กล้าเข้าไปในยามค่ำคืน